ก็เป็นโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่ทำมาต่อเนื่องในการสนับสนุนต่อยอดพี่น้องเกษตรกรกลุ่ม
ไม่ ไปเลยใช่ปะ
Smart Farmer ทั้งที่เป็น
ขออนุญาต
Young Smart Farmer แล้วก็อาจจะอายุเกินแต่ยังเป็น Smart Farmer อยู่ให้แปรรูปนะคะสินค้าแล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อที่เขาจะได้สามารถ เก็บรักษาผลผลิต ได้นานขึ้นส่งไปขายได้ไกลขึ้นแล้วก็ได้ราคาที่สูงขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยทาง กรมส่งเสริมการเกษตรก็ยังได้ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการวางแผนทางการเงินแล้วก็ชักนำเอาผู้ซื้อรายใหญ่เข้ามาเป็นทำ business matching ให้เขารู้ว่าตลาดเนี่ยสามารถที่จะขายได้ที่ไหนบ้างแล้วก็ท่านปลัดเองเนี่ยก็เป็นรองประธานบอร์ดธกส.นะวันนี้ก็มีท่านธกส.มาดูแลในเรื่องของแหล่งเงินทุนนะคะเราก็อยากจะทำให้ครบวงจรให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยกลายเป็นเครื่องจักรใหม่ๆให้กับภาคการเกษตรไทยแทนที่จะขายเป็นผลสดเฉยๆขายเป็นวัตถุดิบเฉยๆเราก็อยากจะให้กลายเป็นอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็อุตสาหกรรมภาคการเกษตรต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย
โมเดลตรงนี้มีโอกาสที่จะขยายไปในต่างจังหวัดขยายเพิ่มปริมาณมากขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวเชิญท่านอธิบดีตอบ
ครับก็ตั้งใจจะขยายเพิ่ม
เพิ่มเติม
ได้มากขึ้นเรื่อยๆครับก็ท่านรัฐมนตรีอุตส่าห์ให้งบประมาณมาเดี๋ยวเราจะทำต่อครับแล้วก็ทำเพิ่มครับ
เราก็มี Product Champion อยู่หลายตัวนะปีนี้ที่เราอยากจะทำก็เรื่องโกโก้กาแฟแล้วก็ถั่วเหลือง นอกจากนั้นก็ยังมีพวก Future Food อย่างไข่ผำวานิลาที่ทางกรมส่งเสริมเขาสนับสนุนอยู่
เห็นท่านพูดถึงเรื่องของภาคการเกษตรเดิมที่มีผลต่อ GDP ไม่ถึงร้อยละ 10เรามีเป้าไหมครับว่า
ก็อันนั้นเนี่ยเขานับจากตัวการขายตัวผลสดวัตถุดิบเฉยๆ
ครับ ครับ
แต่ทางกระทรวงเกษตรเราอย่างที่บอกเนี่ยทางท่านอธิบดีแล้วก็หลายกรมด้วยกันเราก็พยายามสนับสนุนให้เขาต่อยอดให้เขาแปรรูปมันก็เลยกลายเป็น ผลผลิตที่ได้เนี่ยไปนับอยู่ในอุตสาหกรรมอาหาร ไปนับอยู่ในอุตสาหกรรมเกษตรอื่นเราก็เคยพูดในหลายเวทีค่ะถ้าเราบวกอุตสาหกรรมอาหารเข้ามาบวกอุตสาหกรรมภาคการเกษตรรวมไปถึงพวกยางพาราอีกที่แปรรูปที่เราไม่ได้ขายเป็นยางถ้วยที่ขายเป็นยางแผ่นเฉยๆเนี่ยแต่แปรรูปแล้วเป็นยางล้อรถยนต์ ถ้าบวกเข้ามาทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 33% ของ GDP ได้ 1 ใน 3 ของ GDP เนี่ยต้นน้ำมาจากภาคการเกษตรของไทยเราอยากจะให้มองภาพรวม แล้วก็ให้เข้าใจความสำคัญของภาคการเกษตรไทยมากกว่าที่จะไปมองแค่ไอ้ตรง 8-9%
เหมือน GDP อะครับยังไงไม่รู้นะฮะ
<laughs> เขายังนับอย่างนั้นถึงได้บอกว่าเราอยากจะเอาอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยเข้ามานับรวมให้เป็นภาคการเกษตรด้วยนะคะ
ครับ
พวกผู้ที่วางแผนนโยบายต่างๆเนี่ยจะได้เห็นความสำคัญของเกษตรกรไทย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอกชนจะสามารถสร้าง GDP นั้นได้ ถ้าเขาไม่มีต้นน้ำคือผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรเรา และจริงๆ นอกจากเอกชนแล้วเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้เขาเป็นอย่างเงี้ยวิสาหกิจชุมชน กลายเป็นอุตสาหกรรมกลายเป็นธุรกิจขึ้นมา ก็อยากจะให้นับอันนี้ว่าเป็นของพี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะ
ครับเห็นมีเกษตรกรบางรายพูดถึงเรื่องของการส่งไปขายต่างประเทศไปบุกตลาดต่างประเทศ กระทรวงเกษตรกระทรวงอื่นในการผลักดันสินค้าเกษตรที่มันยกระดับมาไปสู่ต่างประเทศอย่างไรบ้าง
คือเราต้องทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้ว และที่เรามีเป็นของเราเองเนี่ยก็มีทูตเกษตร อยู่ในประเทศต่างๆ ซึ่งทูตเกษตรเนี่ยก็จะช่วยประสานทางเทคนิคในการที่จะขาย เวลาเราจะขายสินค้าเกษตรไปต่างประเทศเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เดินไปขายเองไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องทางเทคนิคหมดเลยว่าได้ตามมาตรฐานของ Food Safety ได้ตามมาตรฐานของนานาชาติที่เขากำหนดหรือไม่ ก็ต้องมาใช้ กระทรวงเกษตรเราเนี่ยแหละค่ะทั้งมกช.ทั้งทูตเกษตรเนี่ยในการที่จะไปเจรจาเปิดตลาดจนสำเร็จ เวลาไปขายสินค้าเกษตรในต่างประเทศได้ในความสำเร็จจริงๆเนี่ยมาจากกระทรวงเกษตรเรา
ครับพอพูดถึงสินค้าเกษตรแล้วมีประเด็นหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้ก็คือเรื่องของทุเรียน
ค่ะ
เรื่องของที่มีการโยกย้ายท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรตอนนี้มียังไงบ้างไหมครับ
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการนะคะ
อัปเดต
เดี๋ยวเขาได้ข้อสรุปยังไงก็คงจะได้รายงานขึ้นมาตามลำดับ
ท่านรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวเบื้องต้นไหมครับหรือว่า
โด ยนโยบายที่ให้นโยบายกับ ผู้บริหารกระทรวงเกษตรทุกคนตั้งแต่ท่านปลัดลงไปแล้วเราก็ประชุมกันหลายครั้งนะคะว่า ตัวอาจารย์เองเข้ามาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือดูแลพี่น้องเกษตรกร อะไรก็ดีถ้าหากว่า เกิดผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรเราไม่ยอม และเราก็จะต้องดูแลให้ทุกอย่างถูกต้องโปร่งใสให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับสามารถเปิดเผยได้ไหมครับว่าสรุปแล้วตัวเอกสารที่มีการยื่นเข้ามามีตัวหลักฐานมีเอกสารอะไรอย่างไรบ้าง
ก็อย่างที่เรียนนะคะเดี๋ยวรอเขาสรุปและรายงานขึ้นมาตามลำดับ
แสดงว่าตอนนี้เริ่มมีการซ้อมแล้วใช่ไหมคะคณะกรรมการ
ค่ะ
มีกรอบไหมคะว่าต้องให้แล้วเสร็จภายในกี่วัน
เป็นความท่านปลัดค่ะ
ตัวเอกสารที่มีการย้ายท่านอธิบดีครับตัวรายละเอียดมันได้มีการลง detail ว่าเกี่ยวข้องกับตัว
เดี๋ยวรอเขารายงานเข้ามา ค่อยว่ากัน
รัฐมนตรีครับเห็นว่ามีนายกท่านมีข้อสั่งการให้กระทรวงเกษตรกับ5กระทรวงในการดูแลเรื่องผลไม้
อ๋อท่านสั่งเรื่องผลไม้เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนในที่ประชุมครม.เพราะว่าทางกระทรวงเกษตรเราประชุมคณะกรรมการผลไม้ แล้วก็รายงานข้อมูลไป ให้ท่านนายกได้ทราบให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ทราบว่าปีนี้ผลผลิตน่าจะเยอะผลไม้อะนะคะ จากปีที่แล้วถ้าเทียบ กันเนี่ย ตัวมะม่วงก็จะเยอะกำลังจะออก ช่วงนี้แล้วลำไยก็จะเยอะเพราะปีที่แล้วน้อยนะปีนี้ก็จะเยอะจึงได้ประสานข้อมูลไปยังกระทรวงพาณิชย์ว่าต้องเตรียมเรื่องการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศและท่านนายกเองก็เลยสั่งการในที่ประชุมให้กระทรวงอื่นๆมาร่วมบูรณาการของกระทรวงเกษตรที่ท่านมอบก็คือให้ดูแลเรื่องของมาตรฐาน มาตรฐานสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพแล้วก็มาตรฐานการส่งออกนะคะให้ดูแลตรงนี้ให้เข้มงวด
ครับท่านรัฐมนตรีครับพอมันมีเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจหาสาร
ค่ะ
แบบนี้เกิดขึ้นแล้วมีการ
นี่ยังไม่จบเลยเนี่ย
แล้วมีการย้ายท่านอธิบดีมันจะมีผลต่อผลตรวจพวกผลไม้อื่นๆที่จะส่งไปยังต่างประเทศไหมครับว่าต่างประเทศเขาจะไม่เชื่อมั่นอะไร
หมกมุ่นหมกมุ่น ไม่ค่ะเรามี ไม่มีค่ะเรามีทีมงานเราทำงาน ไม่มีเรื่องของความอันนี้ค่ะคือทำให้เกิดความเชื่อมั่น ว่าเราจะดูแลให้ครอบคลุม
ได้กำชับท่านรักษาการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ทำให้ถูกต้อง นะคะโปร่งใสแล้วก็ ทำอย่างไรให้เกิดผลกระทบ ในภาพรวมให้น้อยที่สุด แล้วก็เป้าหมายเนี่ยเราอยากจะให้เกิดการเจรจาเพื่อที่จะผ่อนปรน ทางการจีนสำหรับเรื่องทุเรียนนะคะให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด
เพราะน่าจะมีสองเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องของผลไม้แล้วก็เรื่องหนึ่งเรื่องของพืชสวนโลก
ค่ะ งั้นก็มีทีมงานดูแลค่ะไม่ต้องห่วง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็น่าจะไม่กระทบความเชื่อมั่น
ท่านรัฐมนตรีครับ
ไม่กระทบค่ะ
รัฐมนตรีครับที่บอกว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ผมเพิ่งมาจากเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายดอกมะม่วงแล้วก็ลำไยเต็มบนภูเขาเลยแล้วจากการที่เปิดโครงการในวันนี้คิดว่าจะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มอะไรยังไงบ้างครับ
เพราะวันนี้หลาย ธุรกิจก็ทำเรื่องแปรรูป
ครับ
ผลไม้เหล่านั้นนะคะมีมะม่วง freeze dry นะมี
ลำไยฟรีซดรายก็มีครับ
ลำไย freeze dry ก็มีแล้วก็อาจจะมีแปรรูปในรูปแบบอื่นๆอีกที่ไม่ได้มานำแสดงในวันนี้อันนี้ก็เป็นความพยายามหนึ่งของทางกระทรวงเกษตรคือต้องเข้าใจว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเราดูแลในเรื่องของ เกษตรกรผู้เพาะปลูก ส่งเสริมให้เขาใช้นวัตกรรมให้เขาได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ดูแลต่อยอด
ครับ
ที่เขาจะแปรรูปไปเป็นธุรกิจได้แต่ในเรื่องของการตลาดในภาพรวมเนี่ยก็คงต้องพึ่งกระทรวงพาณิชย์ ในการที่จะช่วยดูแลตลาดในประเทศและต่างประเทศให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ เห็นบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ผมก็เลยว่า
ใช่
สร้างเศรษฐกิจ ให้เติบโต
เพราะมันเป็นโอกาสค่ะ
เป็นโอกาส
โอกาสในเรื่องของอาหาร
อืม
ที่ต่างชาติมี demand สูงแล้วก็ทุกคนก็ให้ความสำคัญแล้วเราก็เป็นประเทศเล็กๆที่มีความมั่นคงทางอาหาร สำหรับประเทศเราและยังเพียงพอส่งให้กับประเทศอื่นๆเขาได้เนี่ยก็เป็นโอกาสให้ Young Smart Farmer แล้วก็ Entrepreneur ได้เข้ามาทำอุตสาหกรรมอาหารกันให้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับในเรื่องฝุ่นนิดนึงนะครับพอดี
ค่ะ
ช่วงนี้ภาคเหนือมีเรื่องฝุ่นเข้ามาค่อนข้างสูงและเห็นมาจากการเผาในเพื่อนบ้านด้วยของกระทรวงเกษตรจะมีแนวทางคุยกับเพื่อนบ้านไหมครับว่าในเรื่อง สินค้าเกษตรจากต่างชาติอะไรเงี้ยที่ว่า
ในทุกเวทีเราก็หารือกันอยู่แล้วค่ะเราก็ขอความร่วมมืออยู่แล้ว แล้วก็กระทรวงต่างประเทศเองเขาก็มีการคุยอยู่นะคะ
อืมครับ
ท่านรัฐมนตรีคะส่วนครม.พรุ่งนี้ทางกระทรวงเกษตรมีอะไรนำเสนอไหมคะเข้าวาระ
วาระอะนะคะเดี๋ยวต้องรอสรุปว่าเขาบรรจุวาระอะไรไว้บ้าง
ใช่ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีครับอีกอันหนึ่งครับ <laughs> อยากให้ท่านฝากไปถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่วันนี้ซึ่งไม่ได้มีโอกาสมาเนี่ย
ค่ะ
ทำยังให้สามารถเดินหน้าไปด้วยกันกับกระทรวงเกษตรตรงนี้
ก็อยากจะเชิญเกษตรกรคนรุ่นใหม่ทั้งหมดถ้ายังไม่ได้เข้ามาอยู่ในเครือข่าย
ครับ
เรามีรับสมัครทุกปีครับ
ของ กรมส่งเสริมก็ช่วยเข้ามาสมัครนะคะเพราะว่าจะมีโครงการดีๆที่เข้าไปช่วยสนับสนุนเยอะเลยติดต่อกับเกษตรจังหวัดได้นะคะหรือหน่วยงานไหนก็ได้ของกระทรวงเกษตรถ้าตรงไหนใกล้ก็ติดต่อก่อน ก็จะได้มีเข้ามาร่วมหลักสูตรเข้ามาร่วมโครงการต่างๆ เราจะได้ เปิดโอกาสในการทำภาคการเกษตรต่อยอดไปเป็นอุตสาหกรรมได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีครับขอบคุณมากครับ
รัฐมนตรีคะถ้าเทียบกับ Young Smart Farmer ของไทยอะค่ะกับต่างประเทศอะของเราศักยภาพเทียบเท่ากันไหมคะ
เทียบเท่าค่ะ
ทางโน้นเขา move ยังไงบ้างคะเป็นนักธุรกิจครบถ้วน
ผสมค่ะก็จะมีทั้งแบบ จบทางธุรกิจมาเลยแล้วก็มาทำงานร่วมกับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าเป็นเกษตรกรด้วยตัวเอง
ค่ะ การเข้า
แล้วก็ขยับมาเป็น
การเข้าสู่ภาคการเกษตรของ Young Smart Farmer อะค่ะของไทยถ้าเทียบกับของเอเชียเราเนี่ยค่ะถือว่าไทยเนี่ยอยู่ในระดับคือได้ดีมาก
เราเปิดโอกาสเรียกว่ามันก็กว้างๆเท่าๆกันนะคะในต่างประเทศเขาก็สนับสนุนทุกเวทีทุกประเทศเนี่ยตอนนี้มีแต่พูดกันเรื่องว่าจะต้องดึง Young Smart Farmer เข้ามาเพราะว่าประชากรภาคการเกษตร สูงอายุกันหมดทุกประเทศ
สิ่งที่จูงใจอะเราจะใช้อะไรอะคะ
ก็คือเรื่องของ มูลค่าเพิ่ม ที่จะได้แล้วก็ในขณะที่อุตสาหกรรมอื่นมัน sunset อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่จะเป็นโอกาสเป็น sunrise
ก็คือจะใช้ตรงนี้แหละดึงเข้ามาในภาคการเกษตรให้มากขึ้น
ก็หลายคนเริ่มเข้ามา ใช่ ค่ะ
หมายความว่าสัดส่วนต่อ GDP 8%นี้จะต้องเพิ่มขึ้นสักถึงสัดส่วนเท่าไหร่คะ
ก็ถ้านับเป็นผลสดมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะเราก็อยากจะให้เขานับเรื่องอุตสาหกรรมอาหารเข้ามาด้วย
ถ้าเกิดเราสามารถทำได้
ถ้านับอุตสาหกรรมอาหารเข้ามาด้วยก็อีกสัก 7% 8% เหมือนกันก็ 15% ได้ละ
เอา
15%นี้ต้องเอาภาคเกษตรแปรรูปอุตสาหกรรมเข้ามาด้วย หรือว่าภาคเกษตรเพียว
อุตสาหกรรมอาหารค่ะ
อ่ะ
อุตสาหกรรมอาหารคราวนี้อุตสาห
และจริงๆอันนี้ยังไม่รวมอุตสาหกรรม
นี่ไม่รวม คือเป้าหมายเรา15%นี้จำเป็นต้องดึงกลับมาไหม
เกษตรอื่น คืออันนั้นมันเป็นเรื่องของ definition
ถ้าดึงกลับมามันก็พอดี
ก็พอดีมันก็ได้
มันเป็นเรื่องของ definition ที่ทางสภาพัฒน์เขา
แต่เราควรจะโตกว่านั้นไหมคะ
ค่ะ
ควรจะโตถ้าเกิดดึงเข้ามาถ้าทุกอย่างโตอุตสาหกรรมอาหารโต การผลิตโตอย่างเงี้ยเราโตด้วยบวกกันมันควรจะมากกว่า15หรือ 20% ไหม
ก็อย่างที่เมื่อสักครู่บอกว่าถ้าบวก
30 33
อืม
ทุกอย่างเข้าด้วยกันอุตสาหกรรมแปรรูปอื่นๆที่ไม่ใช่อาหารด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะสัก 30% ได้
อืม
ค่ะ
ถ้ารัฐมนตรีบอกเอาอาหารเข้ามานี่ยางพาราหลุดเลยนะคะ
<laughs>
ยางพยาอยู่เกษตร
ก็เอาเข้ามาด้วยก็
เดี๋ยวอะไรเกษตร
หลุดจากเกษตรเลยนะแค่อาหาร
อุตสาหกรรมต้องยุบแล้วค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมต้องยุบ
ท่านรัฐมนตรีคะ
ตัวเลข
เพราะเรา
ขอ
เติบโต
คอมเมนต์
รวมเขามาหมด
แน่นอน
นิดนึงค่ะ ท่านมองในเรื่องของภาพ
เลย
New Engine for New S Curve ในปัจจุบันและอนาคตยังไงบ้าง เพิ่มศักยภาพได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียน
อย่างที่เมื่อสักครู่บอกไปทั้งหมดเนี่ยค่ะว่าเราต้องดึงเอา Young Smart Farmer เข้ามาแล้วก็ทางกระทรวงเนี่ยก็จะเข้าไปส่งเสริมให้เกิดการพัฒนากลายเป็นเครื่องจักรใหม่ สำหรับภาคการเกษตรที่จะทำยังไงให้ต่อยอดได้มีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็กลายเป็นอุตสาหกรรมอาหารกลายเป็นอุตสาหกรรมเครื่องสำอางกลายเป็นอุตสาหกรรมยาแล้วก็สินค้าภาคการเกษตรแปรรูปอื่นๆที่จะขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจไทยเพราะว่าพี่น้องในภาคการเกษตรเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเรายังคงพึ่งแต่การขายผลสดเนี่ย รายได้ต่อหัวหรือต่อครัวเรือนเนี่ยมันก็จะไม่เพียงพอ
ก็คือในเรื่อง 8% อย่างรายได้ 8% เกษตรก็จะอาจจะเพิ่มเป็น 15% ในอนาคตหรือเปล่า
อันนี้ที่ตอบไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ว่าถ้าเราสนับสนุนให้เขาต่อยอดเป็นแปรรูปเป็นอาหารแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปนับอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
เข้ามาด้วยแล้วก็อุตสาหกรรมสินค้าเกษตร
ค่ะ ค่ะ
มันมีอีกอันนั้นก็ต้องนับเข้ามาด้วย
ค่ะ คิดว่า 15% ภายในเมื่อไหร่คะ
เพิ่งวันนี้15แล้ว
อ๋อ 15 อยู่แล้ว
ถ้าบวก
บวกแล้วก็
อุตสาหกรรมอาหารนะคะ
ค่ะ
โอเคครับ ครับอาจารย์
ค่ะ
แต่อันนั้นเป็น
ครับ